การ grounding ของเราในวันนี้ เป็นการใช้ น้ำที่มีประจุบวกและประจุลบ ที่อยู่ในขวดสีฟ้า ในน้ำในรูปของน้ำที่ชื่อว่าอาเซียรีดอก แล้วก็อยู่ในรูปของเจลเรนู ยี่สิบแปด ชนิดทา นะครับ เป็นน้ำประจุ ที่มีประจุไอออนบวกและไอออนลบ เมื่อเรากินเข้าไปจะไปปรับสมดุล ของประจุไฟฟ้าในร่างกายเราให้อยู่ในสภาวะที่สมดุล ทั้งแบบน้ำ และแบบทา นะครับ หลังจากที่น้องผู้หญิงท่านนี้ ได้ดื่มน้ำ redox หรือน้ำ grounding หรือน้ำประจุ นะครับคำว่า redox ก็คือย่อมาจากคำว่า reduction บวกกับ oxidation หมายความว่า reduction ก็คือมีการ รับประจุ oxidation ก็คือมีการถ่ายเทประจุ นะครับ ที่เราเข้าใจในความหมายของ grounding ก็คือมีการถ่ายเทประจุบวก และรับประจุลบจากพื้นผิวโลก เพราะฉะนั้นน้ำอาเซียรีดอกก็คือน้ำ grounding น้ำประจุ ที่มีประจุที่มีความเสถียรที่ออกแบบมาในรูปของน้ำและในรูปของเจล หลังจากที่น้องท่านนี้ได้มีโอกาสดื่มน้ำอาเซียรีดอก และทา อาเซียเรนู ยี่สิบแปด ไป ผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมง เราได้มามีการตรวจวัด ตรวจวัด ร่างกายของน้องท่านนี้ นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลง อะไรบ้างหลังจาก grounding โดยวิธีการดื่มน้ำประจุ ผมเท้าความนิดนึงนะครับว่า น้องท่านนี้ก่อนที่จะ ก่อนที่จะทำการ grounding นะครับ มี การเต้นของชีพจรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ครั้งต่อนาที และมีการอุดตันของหลอดเลือดอยู่ในไทซี นะครับ ตามรูปนะครับ หลังจากดื่มน้ำ ประจุ ที่ชื่อว่าอาเซียรีดอกหรือน้ำ grounding และอาเซียเรนู ยี่สิบแปด เจลเรนู เจล เจล grounding ที่ไว้สำหรับทา ผลการตรวจ ออกมา ติดตามกันนะครับ ชีพจรจาก หนึ่งร้อย สามครั้ง ผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมง ชีพจรเต้นช้าลงทันที เหลือเพียง แปดสิบเก้า ครั้งต่อนาทีนะครับ ย้ำนะครับว่า แปดสิบเก้า ครั้งต่อนาทีนะครับ ลดลงไปทั้งหมด สิบสี่ หน่วยนะครับ จาก หนึ่งร้อยสาม เป็น แปดสิบเก้า และการอุดตันของหลอดเลือดเปลี่ยนจาก ไทป์ ซี เป็น ไทป์ บี ทันทีนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของการเต้นของชีพจรได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ และการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดในร่างกายเราเกิด